Op 4 secured the container.
อ้าวเขาถูกลบ ออกเหรอไม่
Mission failed.
ก็มึง AFK อ่ะ
บอกวะ ไม่รู้หาแมปหาห้องใหม่
ฮัลโหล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  ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยอันโลเหี้ยอะไรโอ้โห
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยโคตรสาหัสนะเวล113ทองแดง4อ่ะ
ฮัลโหล เฮ้ยฮัลโหล
อ้าวโทษกดผิด เมื่อกี้มีเด็กฮัลโหลฮัลโหลขึ้นมาแม่งโหวตคลิกกันโหวตคลิกกัน3คนแล้วอ่ะแล้วกูกดผิดกด F6 อ่ะไอ้เหี้ยเฟลเลย
โอ้บทคิดผมมาคิดผิดนะ
โหวตคลิกผมมาคิดผิดนะครับน้องๆไอ้ฮีฮีฮี อ้าวไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้เด็กเป็ดทั้งตีนเออดีดีดีทีมดีครับ ยกท่าแม่งเลย เออดี
โคตรอย่างปั่นอะโคตรปั่นนะครับโคตรปั่น
คือผมเอาชนะทั้งโลกแล้ว toxic อ่ะจะกี่ประเภทมึงก็มาเหอะกูได้หมดอ่ะ
toxic ระดับโลก
เอ้ยใครเล่นในนี่วะ
ฮัจิว
เจ๊กเกอร์โอเคโอเคเดี๋ยว
เอ้ยนิกเธอไปหน่อยดิเธอไปหน่อยเธอไปหน่อย
โอเคโอเคโอเคแล้วเธอพยางซ้ายหน่อย
เฮ้ยมีโดน
ไปตรงเรียนฟอสก่อนแล้วค่อยเติบ
โอเคปะ
โอเค
เอ้ยใครได้เรียนฟอร์สซ้ายมือดิ
กล้องวางโล่ตรงประตูหน้าดิเดี๋ยวเขาแปะเจ๊กเกอร์ดูหน่อยว่าได้ป่ะ
ประตูหน้าแปดแล้ว
โอเค เดี๋ยววางแบบไว้
โอเค
10 seconds remaining.
โอเคแล้วก็เรียนฟอนต์
ดูเสียงคุณฮัตชิวเขาสิ
ไม่เรียนฟอร์สไม่ได้วะ
โคตร หล่อ
Down to 5 seconds.
เอ้ยนิกจะ
ช่างมัน
ถ้าไม่มีใครเรียนฟอสก็ผมเปิดเลยไหม
ไอ้นี่จริงเหรอ
Op 4 has failed to find the biohazard container.
ไอ้ตรงเนี้ย เปิดเลยได้กันนะไม่รู้แหละ
จะไว้แหละเว้ยวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนแล้วเว้ยวิ่งไปชั้นสาม วิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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  วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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  เดี๋ยวได้ทำการวิ่งแบบพี่ตูนแล้ว ปึ๊บแล้วก็แอบของนี้ เช็คกล้องก่อน มาทางไหน
น่าจะมีตัวมาทางกาลาดนะ
น่าจะมีอยู่นะ เอ้ยมันทำกล้องหมดเลยว่ะ กล้องพังหมดเลย
กล้องพังกาลาดพังยังพังแล้วปะ
พังแล้วแปลว่ามัน
พังแล้วพังแล้วแสดงว่ามาแล้วเว้ย
มาใช่
เฮ้ยมีคนโหนสลิง
ตรงมึงไงเหรอ เฮ้ย กูหลอนไปเองปะวะ หรือว่า spider sense ทำงานผิดปกติหรือเปล่า
อะไรบวก20มาจากไหนอะ
ATS เนี่ยเอ้ย
อ๋อแสดงว่ามันโยนแฟดเข้ามา
มันแปลว่ามันมาลึกแล้วแปลว่ามันมาลึกแล้วมันมาลึกแล้วมาลึกแล้ว
มันบุกเข้าพอยต์แล้วเว้ย อ๋อมันเข้าทางกระดาษเนี่ยเลย เอ้ยหมูเต๊ะนี่ไงหมูเต๊ะกันอยู่
เดี๋ยวคือยังไงวะ หมูเต้มอยากให้ reinforce แต่กูจะ reinforce ยังไงวะ
หมูเต๊ะให้กันเฮดให้เว้ยหมูเต๊ะให้กันเฮดให้
ไม่แต่มันคือมันเข้าทางรถแน่ๆที่เป็นรถอะเยอะๆอะรถติดอะ
เราจำไปไม่ได้ไงไปดิน
มันไม่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วอีก
อุ้ยกาลีเชี่ย
ล้ม
ล้มมาสวย
ตาย
Op 4 has spotted the biohazard container.
แสดงว่ามันเข้าพอยต์มาแล้วแน่เลย
มันเล่นโดนมันเล่นโดน
มันไม่รู้ผมอยู่เนี่ยผมล่องหนได้
Op 4 is securing the container.
เฮ้ยกลับ
เอ้า
point กลับ point กันฮัลโหล
กับพอยต์กับพอยต์
ระวังระวัง
Protect the biohazard container.
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
น่าจะมา ฝั่งกลางกันหมดอะ
Securing the container.
มาเร็วเฮียแม่งมา
เอ้า
Op 4,
เร็วสวย
แอร์ตรงกาลาดอะ มีแอร์ตรง
operator standing.
เอียแตกเอียแตกจะเข้าจะเข้าอุ้ย
กาลาดจะเข้า
อิมแพกมาดิ
จะเข้าตัวสุดท้าย
จุกจุกจุกเอาไปไหนวะ จุกจุกจุก
เออ
Op 4 eliminated.
ดูดิดูดิ
Nice
Mission successful.
โห
จีจี
Nice
ผมนี่วิ่งวนเลยวิ่งวนเลยทีเดียวเชียว อยากกับวอซี
<laughs>
จุ๊บ
อะ หนังอินเดีย
ถ้ามีปุ่มกดกระโดดได้ก็ดีนะเว้ยอีกกดกระโดดด้วย ฝากยิงกล้องหน่อย โอเค ยิงกล้องเสร็จปุ๊บมาเดี๋ยวเขาเปิด
เรียบร้อย
อีกบูส โอเคเข้าไป เอ้าไม่มีแฟเจอร์เข้าไปต่อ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 
เคลียร์ ไปเคลียร์ โอ้ยปิด
เอ้ยระวังระวังกับแคปแคนกับดักแคปแคนมาเดี๋ยวเขาเปิดเองอ้าว
เอาไม่เป็นไรปะเอาเปิดได้ปะ
เอ้ยถอยมา
โอ้ยไม่เป็นไรผมรอดผมอึด
เข้าไปเข้าไปไลออนไลออนใช้ skill ดิไลออนไลออนไลออน
ผมแบบก้าวชีวิตอยู่เนาะ ไลออนกดไลออนเอาชุบ
เอาหลังไลออนหลัง
ชุบครูชุบครู
ไลออน
เอ้าผิด
เลยฮัลโหลไอ้เหี้ยเก็บหมดเลยไอ้เหี้ยเก็บหมดเลยอ่ะ
Down to one friendly.
โอ้ยรวดเร็วเกินนะบางทีอ่ะ
เอ้า No.
โอ้ย
We have been eliminated.
โอ้ยอีคาเวล่าจีน
ตัวเดียวนะ
เก็บเวลา เก็บเวลาตัวเดียวเก็บหมดเลยวะ ไหนอะ
อะไร
โปรอินเดียน
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้า
ดู skin ปืนอีกดิโคตรเท่
เฮ้ยพิซซ่าบอสซี่มาดูสิ มาดูมันดิ
ฮะ
น่ารักอ่ะพิซซ่ามอสซี่
หัวพิซซ่านะ หัวพิซซ่าวะ หัวพิซซ่าก็มา
Down to 10 seconds. Down to 5 seconds. Biohazard container location unknown. Keep it secure. Op 4 has spotted the biohazard container.
ไอบาร์โค้ดมันโปรวะ ชื่อเหมือนโปเลย
ชื่อบาร์โค้ดอีกแล้วเหรอ คนไทยดูดิคนไทย
คืออะไรวะคนไทยไหน
ดูรูปโปรไฟล์ก็รู้เลย
โอ้โห
เป็นไปได้ไม่รู้ว่าที่จะเป็นคนไทย
จับหัวขนาดนี้
อ๋อมีบันไดเชื่อมไปชั้นสองด้วย
เอ้ยนี่ด้านหน้าคุณน่ะมาแล้วอ่ะ
เอ้ย ใช่เหรอเดี๋ยวเขาจะไปเช็คก่อน
ไปดิ ส่งฮอนคูไป
ไหนวะ
อุ้ย
เราได้ยินเสียงอะ
หลัง มันเล่นโดนอยู่อ่ะไหนวะ มันเล่นโดนอยู่ เอ้ยใครดังเอื้อเมื่อกี้
เอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหอย่างเยอะ
เอ้ย EDD Trigger เหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทางไหนอะ
Drone dropping for scan.
มาดิรู้ตำแหน่งผมแล้วทำไม
ไอ้เนี่ยไม่เอา
ไม่เคยกลัวอยู่ด้วย
ถ้ามันใช่บาร์โค้ดฆ่ากูแปลว่ามันโปรเว้ย
มาทางไหนวะ
หลักการง่ายๆเลย ล้มแตก กูต้องเก็บบาร์โค้ดก่อนกูไม่อยากลองโปร
โอ้เสียงเพลง
โอเคเอ้าไม่ใช่บาร์โค้ด
ตรงนี้เหมือนมีตัวนะ
Enemy drone incoming. Starting the clock.
มีป่ะอีก
ไม่มีเฮ้ย
Secure the
โอ้โหมัน
เฮ้ยล้มมันล้ม กับผมก็อยู่กับผม โอเคไอ้บาร์โค้ด แตกเรียบร้อยตัวสุดท้ายอยู่กับผมแน่ๆ
Four, last operator
เอายิงอะไรกันวะฮัลโหล
กล้องหลบเอากล้องยิงอะไรไม่ใช่กล้องนี่
ยิงซ้ำยิงซ้ำ
นู่น
ไหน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 
อุ้ยโทษ
<laughs> ว่าแล้วจะต้องโดนแบบนี้ โอ้ยทำไมมันห้าวจังวะ
เรียกร้อง
Op 4 is securing the
เฮ้ย
เอ้ย
เออ
เรียกร้องสิทธิกันหน่อยครับ
biohazard container.
น้องๆ
Further access to the biohazard.
ปา Where are you now
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่รูนี่แน่เลย
ไหนวะ
เอ้ยซีโฟ
มันจะ C4 มั่วสวย
เอ้ยเอ้ยทำไมเนียนจังวะ
Victorious. Hostiles eliminated.
ไหนวะเดี๋ยวดูดิ
โคตรเนียน <chuckles> เฮ้ยโคตรเนียนอะไม่หาไม่เจอด้วย
ฮะ
<chuckles>
เอ้ย เฮ้ยมีโดนมามีโดนมาสองตัวสองตัว
เอาวะเอาวะ
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยช็อกโดนมันเอ้ยดูดิช็อกโดนมันช็อตไอ้นี่แตกเลยอะดูดิ
เอ็กโค เห็นไหมบอกแล้วมีโดนมามีโดนมา
ดูดิช็อกโดนโคตรแรงอะ
นี่ไงมีโดนเนี่ย
มีโดนมานี่ไงล่ะเราต้องยิงโดนนะเพื่อน
กระจกแตกเลยอะ
ช็อกโดนโคตรแรงกระจกแตกเลยน้องๆน้องๆอย่าลืมอนุรักษ์ช็อกโดน
Op 4 located the biohazard container.
ไว้นะครับเดี๋ยว
โอ้
อ้าวกูลบ5เลยกูเฮียไม่ได้ทำเฮียกูลบ5เฉยกูยิงในกล้องนี่หว่า ไม่เลยกูไม่ได้สร้างประโยชน์เลยกูเลยต้องลบ5ไง
<laughs> ช็อกโดนเพื่อนเปล่า
โอ้ช่างแม่งเลยอีกอันนึงเดี๋ยวค่อยกลับมาไปสปอนอีกก่อน
5 seconds.
เอ้ย
Op 4 has located the biohazard container.
กดพวกมึงอยู่ จะมาก็มา ดมแตก
สวย
เฮ้ยใครผมยิงแต่ผมไม่ตะโกนแตกไม่ตะโกนสวยกันวะฮัลโหล เอ้ยอย่ามาลุกขึ้นชั้นสองฮัลโหล
ชั้นสองไหนวะ
อามารุขึ้นชั้นสองอามารุ 2F
โอเคกำลังไปกำลังไป
อามารุไฟอัพ เดี๋ยวกูเคลียร์แม่งก่อน แตกหนึ่งเอาลัด โซเฟียมาโซเฟียมา
โอ้ยบั๊กก็มีเว้ยบั๊กบั๊ก
ชั้นสองนะ
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้โหเก็บหมดเลย
On your right side อีละ
เฮ้ย
Watch my second camera. There's Buck and Sophia.
เฮ้ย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 
สวย
Friendly, last operator standing.
เอากล้องชั้นบนชั้นทั้งคู่เลยชั้นมันอยู่ชั้นบนทั้งคู่เลยเว้ย
เศร้าเลย สปอตมันรัวสปอตมัน สปอตมันรัวสปอตมันรัว
ทำไมโดนนั่นเป็นครับมาจากห้องน้ำหนึ่งสวย
เอ้า
Mission failed.
สวยสวยสวย
ทำไมโดนต้องเป็นภาพขาวดำด้วยวะ เอาภาพสีไม่ได้เลยหรือว่าหมึกหมดหรือเปล่าต้องเติมหมึกสีเพิ่ม
หมึกหมด
อาจจะเป็นโดเลเซอร์ได้นะ ต้องใส่หมึกมันสลับอ่ะ
เขาหมึกหมด